Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาวัยรุ่นดูไบวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Delta Force นะท่านผู้ชมนะตอนนี้เขากำลังเปิดทดสอบนะครับบนเซิร์ฟglobal นะครับใน Steam นะถึงวันที่ 25 ตคนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นนะครับก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นบน Steam นะท่านผู้ชมนะเป็นของคอมนะครับเวอร์ชันคอมที่จริงมีเวอร์ชันมือถือด้วยแต่ยังเป็นเวอร์ชันจีนอยู่นะครับให้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะไปโหลดกันได้นะลิงก์โหลดผมก็จะแปะไว้ให้นะสำหรับใครที่เล่นมือถือนะท่านผู้ชมมาเราจะมาเล่นกันสักหน่อยละการ control เว้ยไหนตอนนี้เราถึงโอเคว่าเราเปิดโหมด capture ได้เล่นมาเฮ้ยโหมดแฟลชนี่ไม่เคยเล่นนะท่านผู้ชมนะอันนี้ Assault Enable Limited ทำเอาลอง capture ดิ ไปลุย โคตรเท่โคตรตรึงอ่ะ โหลดมาเล่นกันได้เด้อคนดูเด้อ เอาเว้ยเอาเว้ย โตรกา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 โตรชิโตรตัวโตรปูเสม มาเลือกตัวก่อน หลักๆผมจะเล่นตัวนี้ละกันนะ sniper ไหมเอาน้อง snipe ลงมาเฮ้ยเลือกไม่ทันเลยชิบหายละ ไม่เป็นไรครับคนดู วู้ฮู้ รอเทเรทรอเลยนะครับเนี่ย มาเลยจ้าบมาเลยจ้าบ เอาเว้ยลง sector โอเค ผมเลือกตัวก่อนนะอย่างนี้ เปลี่ยน เอาตัวนี้การพ่อหนุ่มทรงชิงมันสิงจนท่อรักษาทรงซ่อไม่น้องออนิวแล้วกันนะ ปืนนี้ลงโอเค AT4 Launcher ขับเครื่องบินได้ไหม ATV ได้ไปลงเลยครับเรา ready fight เต็มโตรเต็มใจกันมาแล้วสินะ ลงเลยครับ มาเว้ยอันนี้เกมเล่นฟรีนะคนดูโอ้โห ลุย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  อ๋อผมไปยึดจุดก่อนเลยครับ ยึดตรงไหนจุดตรงไหนใกล้สุดดี C2 นี่ C1 นะคนดู C1 ใกล้สุด ลงครับ มาเว้ยมาเว้ย ยึดก่อนเลยตรงนี้ เฮ้ยมันลอยล่มมาแล้ว <laughs> ล่ำเลยดิครับลอยล่มมานี่ เฮ้ย ลอยเลยดิลอยนกลอยนก เอาเว้ยเอาเว้ย สวย C1 ยึดแล้วนะครับคนดูนะตอนนี้ C2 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 เดี๋ยวระเบิดก่อนคนดู C2 C2 คนดูต้องขึ้นแล้ว ตั้งป้อมฟาดยิงตรงนี้ สวยครับแตกโคตรตึง ส่งโดรนไปก่อน เออมันมีคนอยู่แถวนี้นี่ สวย สวยโอ้โห เอาจัด วิ มีคนแถวนี้นี่ สวยครับ เพื่อ วางก่อนตรงนี้ หมอบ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  ยืดอยู่ยืดอยู่เพื่อน ตั้งตั้งตั้งสวย capture อุ้ยตัวนี้มีคนดู สวยแตกครับ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย Recovery HP เย้โอ้โหยังชอบเลยว่าลื่นจัดเกมแบบลื่นมากๆนะคนดูผมบอกเลยเกมนี้อุ้ยมีคนมาแล้วนะ สวย สวยโอ้โหคลิปรัวๆเลยแถวนี้ กินอิ่มๆกินรัวๆฮะบอกเลย สวยโอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ยอุ้ย หมอบลงก่อน อีโรซุนะ เอาเลยเอาเลยสวยสวยอุ้ย มีอยู่ตรงแถวนี้คนดูผมเห็นแวบๆ ผมสามารถรอดักยิงไก่ได้เลยนะนี่ตรงนี้ C3 เนี่ยชอบสไลด์ขึ้นมากันนะครับ หมอ เย่ ลงตรงนี้ก่อน สวย เอาเว้ยเอาเว้ยมุมนี้แม่ง โคตรอิ่มโคตรชิว บังมันเป็นกำบังนะครับโล่กำบัง สวย โอ้โหย เอาจ้าเอาจ้าเป็นไงนะ <laughs> โคตรอิ่มมาบอกเลยมาทีเดียวอิ่มจัดเลยนะแถวนี้ ผมควรเล่นหมอนะนี่คนดูใส่แป๊บนึงนะขอเปลี่ยนดิเป็นหมอแล้วกันนะ เปลี่ยนเป็นปืนใหม่กันโอเค เนี่ยลงได้นะครับลงมุมนี้เลยเนี่ย C2 เนี่ย C2 แบบ C2 แบบจุดยุทธศาสตร์โคตรเดือดพูดเลย จากใจคนชุม มุมหลังก็ได้นะครับ สวยแตกแตกเอ้ยโดนปืนใครวะ เอาเว้ยเอาเว้ย หลงเติมหลงเติมโคตรมันนะคนดูหนวดจะจัดอะแต่เล่นหมอนี่หมอผมมองเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่แบบว่าสนุกอยู่นะแล้วก็ support นะ support ก็ได้นะครับ support ก็โอเคเลยแต่หมอผมแนะนำให้เป็นปืนนี้ดีกว่านะคนดูนะ work กว่า เกมนี้มันมีให้เล่น2โหมดหลักๆนะโหมดเหมือน Arena Breakout กับในส่วนของโหมดBattlefield แบบนี้นะครับอันนี้ผมเล่นโหมดแนว Battlefield นะ ยิงไปก่อน เนี่ยมันจะมีพวกแบบวิ่งรอบหลังอยู่ ไม่ตายงงแดกเลย Select B เฮ้ยเราอยู่ที่2นะคนดู โอ้สวย ทำดีครับหมอ ยิงฮิวเลื่อนให้เพื่อนก่อน3 3ยิงยายิงยานะคนดูหน้านี้ สวยสวยแตกแตกแตก ได้อยู่ได้อยู่ ลุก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 
Strategic beacon ready to deploy.
ต้องบุกยึดไว้นะแถวนี้คนดู ขยันตายใช่ปะ ยึดจุดไว้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยิงฮิวตัวเองก่อนครับกด X เป็นการยิงฮิวตัวเองนะกดปืนฉีดยาก่อน มันมีอยู่แถวนี้ โยนยาไปก่อน นู่นนู่นนู่น ยึดไว้นะครับตรงโซนนี้ คะแนนเรายังดีอยู่ครับมันมีตัวเล่นสไนนะคอยแบบยิงปิ้ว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 แถวนี้เต็มเลย เนี่ยผมต้องเฝ้าไว้ก่อนนะครับแถวนี้ผมไปบุกก็ได้นะจริงๆ แต่ถ้าลงอย่างเงี้ยผมโดนแน่ๆเลยเนี่ยเยอะเลยเต็มเลยเนี่ย ลงซีแล้วกันนะ ว่าแล้วบอกแล้วถ้าลงปุ๊บโดนปั๊บเลย บ้ากะ ต้องพยายามแบบว่ายืนคุมไว้นะครับ เนี่ย C2 นะครับต้องยึดไว้ฝั่งนั้นมันยึดได้แค่3ที่อยู่เลย แล้วผมดึงเกมได้ก็โอเคเลยแหละ อุ้ยโอ้โหแม่งเกือบตายกู โยนยาก่อนครับ โอ้โห เยอะจัดเยอะจัดมุมนี้ ตรงนั้นรถถังอยู่นู่นเต็มเลยนะครับ ไป ซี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  หลบก่อนครับ มุดอย่างนี้เอานะคนดูนะ เฮ้ยเอาดิ สายงูสายงู สวยแตก สายงูสายงู <laughs> อยู่ตัวเองก่อน วางยาไว้ด้วยนะครับ นี่เพื่อนเรา ตีเข้าตีเข้า สวย เอาเว้ยเอาเว้ย เอื้อ ได้อยู่ได้อยู่ พอได้ถูไถสไลเดอร์ กดตายเอ้ยหมอมีหมอแถวนี้ ไหวไหมหมอ สวยนั่นแหละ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  แหลมเลยแหลมเลย ลุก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  ไหนนะตรงไหนขอให้ชุบ โอ้ยตรงนี้มีรถถังว่ะ แม่งมีสไนแม่งมีสไนแถวนี้คนดู ไหวแตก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  โอ้โห เอา กดฮิวยาให้ตัวเองไม่ได้
Sector Delta was just taken by our forces. Allied forces have taken Delta 1.
เอาหน่อย ตรงนู้นตรงนู้นมี สวยสวย
Hostiles attacking objective Bravo 1.
โทษทีว่ะเพื่อนไม่ได้ดู มันเหมือนมันจะเริ่มรุ่นไปแล้วนะ สวยแตกแตกแตก เอาจ้าเอาจ้าคนดู ยิงหมอกครับ ยิงเป็นแนวไว้ สวยสวยสวย กระสุนหมดแล้วนะนี่คนดู
Sector Bravo just fell to the
สวย กลับไปเอากระสุนก่อนครับ
Been lost.
วู้ฮู้ ยิงอย่างมันอย่างตึงอ่ะบอกเลย หมอนี่มันนะคนดูถ้าเล่นอาชีพถ้าเล่นสายนี้นะสายแบบปืนกลนะนี่หน่อย เอ๊ะอุ้ย
We are attacking Bravo 1.
วางยาไว้ให้ก่อน ไปเลยเพื่อน โอ้มี ไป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  บุกอัดครับบุกอัด
Found an enemy LAV. Watch my spot.
ตรงนี้ไม่มีนะครับ เข้าได้ไหม F อุ้ย
You're lucky to have me.
โอเคยิงยาให้เพื่อนนะครับ
We have neutralized objective Bravo 1.
สวยสวยหมอโอ้โหย
Charlie 1 under attack by the enemy.
แม่งตาย เต็มเลย
Our forces are moving to attack Foxtrot 1.
นี่แหละ ปั๊มยาปั๊มยา รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ชุบพายุ
Sector Bravo
สวยเพื่อน
is under our control. Allied forces have taken Bravo 1.
ยืดเลยยืดเลยยืดเลย เอาเว้ยเอาเว้ยโคตรตึง กำลังตึงกำลังนัวเลยนะคนดูนะตอนนี้ สวยสวยสวย
We have neutralized objective Charlie 1.
เย้เอา จัด มีตัวหนึ่ง สวยสวย
Sector Foxtrot is under our control.
ไปเลยครับไปเลย ครับ
We have conquered Foxtrot 1.
ตรงนี้มีรถถังนะท่านผู้ชมนะ ผมต้องไปชุบเพื่อนก่อนสวยสวยดีนะมีหมอเยอะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Delta Force นะตอนนี้เขากำลังเปิดทดสอบให้เล่นอยู่นะครับท่านผู้ชมนะในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC อันนี้เป็นฝั่ง global ของเซิร์ฟทั่วโลกนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ส่วนมือถือนี่ก็จะเป็นเซิร์ฟจีนอยู่นะตอนนี้นะปัจจุบันที่ผมลงคลิปนะครับใครอยากเอาไปโหลดนะครับมือถือก็ไปโหลดมาได้นะครับแต่เป็นภาษาจีนนะเซิร์ฟจีนนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โคตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า